สวัสดีครับ
โอ้มาเนี่ยมันต้องกลัวโอ๊ตที่จริงอ่ะเพราะว่า <laughs> ร้านค้ามันแล้วเถอะ
ถ้ามาตอนงานน่ะเยอะครับ
คลิปนี้จะพามาร่วมงานเปลี่ยนฉัตรเจดีย์ที่พระธาตุดอยมูลาอิในรัฐกะเหรี่ยงนะครับ รถจะต้องมาจอดที่นี่นะครับ จากที่จอดรถก็ต้องเดินขึ้นมานะครับ ก็ราวๆสักสามร้อยกว่าเมตรนะครับ ดอยมูลาอิเป็นดอยศักดิ์สิทธิ์และก็สูงที่ตั้งอยู่ในรัฐกะเหรี่ยงนะครับ อยู่ตรงข้ามกับอำเภอพบพระจังหวัดตากของประเทศไทยนะครับ บนยอดดอยนี้จะเป็นดอยที่สูง และมีวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมากนะครับ บนดอยนี้จะมีเจดีย์สองจุดนะครับ นี่จะเป็นจุดที่สูงที่สุดนะครับ จุดนี้ผู้หญิงจะขึ้นมาไม่ได้นะครับ ด้านนี้จะเป็นด้านทิศใต้ของดอยนะครับ และนี่จะเป็นเจดีย์องค์แรกที่เราจะมาเจอก่อนนะครับ ตรงจุดนี้ผู้หญิงจะขึ้นมาถึงได้แค่จุดนี้นะครับ จะมีเทศกาลประจำปีของที่นี่นะครับ ซึ่งจะตรงกับวันมาฆบูชานะครับ ของทุกๆปี แต่แต่ละปีของไทยกับพม่านี่จะไม่ตรงกันนะครับ อาจจะคลาดเคลื่อนไปนี่จะเป็นบรรยากาศช่วงตอนกลางคืนนะครับ กลางคืนจะมีชาวบ้านขึ้นมาสวดมนต์เยอะมากนะครับ เป็นผู้แสวงบุญจากที่ต่างๆนะครับ ด้านนี้จะเป็นด้านตะวันตกของดอยนะครับ ตรงนี้จะเป็นจุดที่เจอเจดีย์องค์แรกนะครับ หลังจากที่รถจะมาจอดข้างล่างนะครับ แล้วก็ต้องเดินขึ้นมาถึงที่นี่นะครับ จะเห็นได้ว่าจะมีศรัทธาสาธุชนมาเยอะมากนะครับ หลังจากเปลี่ยนฉัตรเจดีย์แล้ว ก็จะมีการโปรยทานนะครับ บรรยากาศตื่นเต้นมากนะครับในวันงานจะมีชาวบ้านชาวพม่า ชาวกะเหรี่ยง ชาวมอญ แล้วก็ทางฝั่งไทยก็มาร่วมงานเยอะนะครับ ด้านนี้จะเป็นด้านตะวันออกเฉียงใต้ของดอยนะครับ นี่เป็นบรรยากาศในงานนะครับ ข้างบนนี้จะมีลมแรงมากนะครับ ทั้งกลางวันกลางคืนนะครับ บรรยากาศดีมากนะครับข้างบนนี้ ชาวบ้านจะมาสวดมนต์ช่วงตอนเช้าๆนะครับ ด้านนี้เป็นด้านตะวันออกของดอยนะครับ ด้านตะวันออกจะติดกับประเทศไทยนะครับ และทั้งหมดก็คือส่วนหนึ่งของบรรยากาศในงานนะครับ สถานที่นี้บรรยากาศดีมากนะครับ ศักดิ์สิทธิ์มากนะครับ น่าไปสัมผัสดูไปเที่ยวชมไปกราบไหว้บูชานะครับ หากใครมีโอกาสอยากจะให้ไปสัมผัสดูสักครั้งนะครับ
Bukemo bukemo azo kwetu buhe hu hu buhe hu bukemo azo kwetu azo kwetu Lele เลเล บูเฮเกเกบูเกบูเฮเกเฮเก บูเกโมบูเกโมอาซอแควเจ บูเฮเกเกบูเฮเก บูเกโมอาซอแควเจอาซอแควเจ เลเล เล เล โมเมโคปปาปปาเมวาเมวา ปาเมบูปาเมบูปบูเลญาโมเมโคปปาเมวาปาเมบูปบูเลญาปบูเลญา เลเล เล เล โมเมโคปปาปปาเมโจเมโจ ปาเมบูปาเมบูปบาบูโจ โมเมโคปปาเมโจ ปาเมบูปบาบูโจปบาบูโจ เลเล เล เล เซโนกาดีเวดีเวดีว ดีว อาเมคีอาเมคีเจเลปุยโบเซนโดกาดีเวดีวอาเมคีเจเลปุยโบเจเลปุยโบ เลเล เล เล。